เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่น้องดูเอาครับ คนโบกรถ สวัสดีครับผมทักทายพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกัน ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น fever fever หน่อยแล้วกันพี่น้องครับผมพาพามาดูระบบเสียงนะครับรถแห่อีกหนึ่งคันครับผม รู้สึกว่า น่าจะเป็นพลังช้างนะคันใหม่ของเซิร์งอีสานบุรีรัมย์ครับ โบตันไปเคาะรถเขาเล่นแล้ว นี่ก็มาครับนี่เท่าแก่
สวัสดีครับผม
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มา
ดูระบบเขาหน่อย
มา มาแอบลอกระบบเขาหน่อย
เรามามาก๊อปปี้ของเขาเนาะ
มาก๊อปปี้ครับ
เออ ว่างๆก็พากันมาก๊อปปี้รถแห่เขาคนอื่นเขาหน่อย
เขาใช้อะไรบ้าง
เออ มาดูกันครับพี่น้องครับผมว่าคันนี้ อ่าคันใหม่เด้ออันนี้คันหน่วยสองนะครับคันใหม่ของเซิงอีสานเลย ไปไปดู ไปเบิ้ง เตรียมอะไรไหมนี่เอาอะไรไปมั่ง มา
ชุดเล็กนะเดี๋ยวผมต้องไป
เอาโอเค
เราอยู่ตรงนี้กันแหละ
เดี๋ยวให้เท่าแก่เขาเตรียมอุปกรณ์นะครับ สำหรับการจูน เออคันนี้นะครับ เสร็จมามันมาเลยนะครับนี่เจ้าของนี่ เจ้าของขับ Fortuner นะ เจ้าของรถแห่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ ไฮดรอลิกเปิดได้สูงขนาดนั้นเลยนะ ยังไม่ได้ทำสีด้วยนี่ แค่รองพื้นไว้ก่อนแล้วก็บางส่วนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเลย ชื่อ
เวทีพอดีเนาะ
อืมพอดีเลย สี่เมตรสี่เมตรไหม
พอดีเลย
เนาะ ถ้าเป็นเป็นพี่พี่ว่ามันยังสูงไป เวทีมันยังสูงไป
สูงไปหน่อยมั้ง
ยังไง
บัตรเดินสายฉันบัตร
อ่ะเดี๋ยวต้อง
พอเจเอาเลยเนี่ย
เครื่องปั่นกิโลนี่ หกสิบ
ออนไลน์ได้
ฮะ
อันนี้ต่อต่อสายแลนเขาแล้วนะ
<laughs> เท่าเกทายังไม่ได้ช่างเลยทา
อาจารย์เลือกเอา
โอ้มีอะไรน้ำดื่มบ่ อ๋อ นี่แหละ
อืม
ขอบคุณครับ
อะไรต่อ
ยังไม่โตเลยโตแต่นี้
ไม่ต่อ
เดี๋ยวพาดูระบบก่อนแล้วกัน
ระบบช่างตู้ บรรลัยซาว
อืม
ไปลุ่ม
อันนี้ถังถังน้ำมันของอะไรนี่
อีกคันหนึ่ง
อ๋อ
รั่วไปเชื่อมมา
นี่ครับเป็น อ๋อตัวใหม่หมดเลยครับผม สวิตช์กันฝุ่น นะครับตัวใหม่
ด้วยด้วย
ครอสก็จะเป็น
เรื่องทางไกลแก
เจ แอล ครับ มี ดี โฟร์
ทางให้ได้รถมา
มีเอ็กซ์ สามสิบสอง นะครับแล้วก็ช้างสี่แท่นนะ เสียงกลางที่ ดี สิบสาม สอง อ่า ที เอ็ม แปดพันสี่ นี่นั่นจะมอนิเตอร์เนาะหรือว่า M เอ็ม เอ ตัวหน้าตัวไอ้สามทางแต่มันนะ
สามทางครับ
เล่นสามทางใช่ไหม
ที่ดีสามขับเลน
อ่า ที ดี สิบสามขับแหลม แล้วตัวขับกลาง
ขับกลาง ช้างขับสามชแนล ข้างหน้า
อ่า
ชแนลละหกดอก
อ๋อ เอาช้างขับอ่าเสียงกลาง
ครับ
ที ดี สิบสามขับแหลม
ครับที่สามอีเทนจะขับกลางหลัง
แล้ว กลางหลัง
ครับ
แล้วตัวมอนิเตอร์ล่ะ
มอเตอร์ตัว เอ็น อี ครับ
เอ็ม เอ เนาะ แปดพันสี่
เวลาไปเล่นนะ
อ่า ครับผม
มาเลย
นี่เอาดูเต็มๆครับช้างสี่แท่นครับ สำหรับ คันใหม่ของรถแห่เซิงอีสานนะครับเซิงอีสานออนทัวร์บุรีรัมย์
พอรถมันสัญจรตลอด
ยังนะ ยังนะติดวันนี้นักดนตรีมาไหมครับเท่าแก่
มาครับ
นักดนตรีมาเนาะ
มาประมาณหกโมง
หกโมง
เราจูนเสร็จพอดี
โอเค
ได้ลอง เล่นสด
จัดไป
เดี๋ยวให้บองดำมิกเสียงมาเลย <laughs> มือมิก
<laughs> เดี๋ยวก็เละตุ้มเป๊ะหรอก
<laughs>
มือมิกเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัว อันนี้แล้วจะเพ้นสีตอนไหนนี่เท่าแก่
สีนัดเขาวันที่ห้า
วันที่ห้าเขามาเพ้นที่นี่เลย
เดือนหน้า เป็นที่บ้านเลย ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ช่างมาจากไหนครับ
อ่า ชัยภูมิ
ชัยภูมิอ๋อเขามาเพ้นที่บ้านให้เลย
ใช่
แจ๋วเลย ให้รถอ่า หลบนิดนึงนะ โอ้ เสียดาย อ๋อหมุนเด้ตู้หมุนเด้ หมุนท้ายครับ
แบตเตอรี่ได้ถอดไหมตัวเองได้ถอดแบตเตอรี่ไหม ฮะ ไม่ไม่แบตเนี่ย
สวัสดีครับขอจับมือนะครับ โอ้อ่าพอดีเลย <laughs>
ก็ดีแหละ
อ๋อก็เล่าแค่หน่อย
ปีน ปีนตรงนี้เมื่อกี้ ไม่ผมจะตกไหม โอ้บะบะบะ
ตู้เปิดหน้าด้วยนะสะดวกการ maintenance
อ๋อเป็นตู้ตัวตัวใหม่
ตู้เปิด
ใส่ดอกจากด้านหน้า ของอีกสาว ยี่สิบเอ็ดนิ้วป่ะ ยี่สิบเอ็ดนิ้วเลย แล้วก็นี่ ยิงข้าง
นี่แหละ อ๋อนี่ด้านข้างไม่ต้องหมุนไปที ด้านข้าง บอก
ดอกเสียงกลาง เอส เอ
เต็มระบบ
เอาเดี๋ยวค่อยให้เสียพิชาจูนแล้วค่อยฟังเสียงหรือว่าเราจะเปิดฟังเสียงก่อนเนาะ
ฟังก่อน
ฟังเสียงก่อนแล้วค่อยจูน
เสียงก่อนไหม ฟังก่อน
ฟังเสียงก่อนค่อยจูน อ่ะฟังเสียงก่อนดีกว่าครับแล้วค่อยทำการจูนครับ อาการมันเป็นยังไงนะที่เขาบอก
เสียงมันอัน
อันอันอยู่ แล้วแล้วเราจะทำออกไหมนะ
ไม่รู้ไง
<laughs> เสียงมันอันอันแล้วเราจะทำออกไหมล่ะ มาวัดดวงกันแล้วกันครับผมนะครับ ว่านี่มันเป็นเหลืองทองเนาะ มันไม่ใช่เหลืองนี่มันเป็นเหลืองทองเลย เอกลักษณ์ของเซิร์งอีสานครับผมก็จะเป็นสีเหลืองนี่แหละ เหลืองมุกทอง อ่ามัน เราฟังเสียงก่อนจูนครับ